กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้ก็อยู่กับช่อง BoonpieTV กันอีกแล้วนะครับผม
เย่
ซึ่งในวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่ชื่อว่า Doors นะครับ ในวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่ชื่อว่า Doors กับเพื่อนผมที่ใส่เสื้อ Nike อยู่นะครับผมชื่อว่า
แค่เลยครับผม
หมอแจ็คเองนะครับ
หรือเดินได้ครับผม
ซึ่งหมอแจ็คอะเคยหมอแจ็คหรือว่าแคนนั่นแหละเรียกชื่ออะไรก็ได้แคนเคยออกคลิปผมไปหนึ่งคลิปเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วคือคลิป speedrun parkour run นะครับแต่คลิปนั้นก็ไม่เคยได้ยินเสียงแคนเลยนะเพราะว่ามันเป็นคลิป speedrun นะครับผมก็วันนี้ได้ยินเสียงละส่งเสียงหน่อย
ฮัลโหล
<laughs> ประมาณนั้นนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมยังเล่นเกม Doors แทบไม่เป็นเลยนะครับก็เดี๋ยวให้หมอแจ็คสอนให้แคนสอนแล้วกันนะครับผมโอเคไปเริ่มกันเลย
ตัวแค่เปิดประตูถึง100ประตูนะแล้วก็ผีจะมีทั้งหมด11
โอเคไปเอาต้องเลือกว่าจะเข้าอันไหนหรือว่าอันไหนก็ได้
อันไหนก็ได้คุณอยากเลือกอันไหนก็ได้จะเลือกเข้าของใครก็ได้นะไปเราเข้ากัน
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ คือผมไม่รู้เพลงมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าถ้าติดลิขสิทธิ์ก็ตามนั้นครับ ผมโดน YouTube ฟ้อง
ไม่น่าติดนะ
<laughs> ไปเอาอัน
ถ้าติดมันน่าจะมีปุ่มปิดเพลงนะ
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเสียงเพลงอะนะ
จริง
โอเคไปกันต่อ
ไปเรื่อยๆเลยดีกว่า
โอเค นี่ประตูที่5นะครับผม เฮ้ย เนี่ยประตู7แต่ว่ามันต้องใช้ กุญแจ
แล้วก็หาไปเรื่อยๆ ไม่มีใช่ไหมก็หาในห้องนั้น
ไม่มี
กุญแจอยู่ไหนสักที่นึง เจอแล้วเจอแล้ว
โอเค
ในตอนนี้มีกุญแจในตู้หรอก ไป
ไป โอเค
จริงๆอยากพาคุณไปที่ห้องประตูที่50เลย
อันนี้คือเราต้องหากุญแจเหรอหรือว่าอะไร
ก็หากุญแจไปเรื่อยๆ
โอเค
โอเค ผมกดเข้าเตียง
อันนี้ปะ นี่ไงได้แล้วกุญแจ
เข้าแล้วคุณ โอเคมา
เก้าอี้อ่ะเรามองเผินๆเหมือนแคนเลยเพราะแคนแต่งตัวอย่างนั้นอ่ะ
เป็น The Box Man The Box Man
<laughs> โอเคมา ไปต่อกันในประตูที่
ห้อง
9
ไม่ใครกระพริบคนหาตู้เลยหรือเปล่า
อ้าว เฮ้ย เฮ้ยผีจะมาแล้ว ทัน
ตายไหมตายไหมตายไหม
ไม่
ไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยหรือตายไม่รู้
ตายเป้า
โอเคออกได้ใช่ปะ
ออกได้เลยเดี๋ยวเจอไฮโดนถีบออกมาไม่ดูนะ
โอเค <laughs> โอเค ในที่สุดเราก็ผ่านไปได้แล้วสักประตูหนึ่งนะ
ห้ องนี้ต้องหาสวิตช์เป็นห้องใหม่ที่คุณยังไม่เคยเจอ
หาสวิตช์เหรอ
ใช่ เหมือนจะเป็นคันโยก ไปเลยไปได้แล้ว
โอเคโอเคโอเค ฝนตกเหรอ
สี่
ประตูที่12มืด
กุญแจ
ต่อไปต้องหากุญแจ มืดมากอ่ะ ผมตามหมอแจ็ค
คุณรีบหันมาดูตัวร่างกายนะตัวเลย
โน ทำไงนะให้ทำอะไรนะ
ถ้าคุณได้ยินเสียง ให้คุณดูแบบดูทุกซอกมุมของร่างกายตัวเอง ผมโดนกัด เฮ้ยเจอไฟแช็กแฮะ
นี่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 
ดีมากเลย
ไฟแช็ก โอ้โหไฟแช็ก
คุณไฟแช็กมาคุณหยิบไฟแช็กมา
ฮะ
หยิบไฟแช็กหยิบไฟแช็ก
โอ้จุดไฟแช็กอย่างตึง ไป
เก็บไฟแช็กสิ เดี๋ยวก็มืดตายหรอกคุณหยิบไฟแช็กแล้ว
ต่อไปคือเราต้องหาไอ้กุญแจใช่ปะหรือว่าหาเจอละ
เจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้ว
โอเคโอเค เออ เอ้ย
กัดตาย มาเยอะจังนะ
นี่คือตายแล้วหรือว่าอะไร
โอเค ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ไม่นะเราอยู่คนเดียว
คุณลงไปคนเดียวสิคุณลงไปคนเดียวดู หาประตูที่หกหาประตูที่ถูกต้องอ่ะไม่ใช่
โอเคโอเคโอเค อ๋อนี่นี่นี่ อันนี้อะไรประตู15ตอนนี้ผมเหลือผมคนเดียวแล้วนะครับหมอแจ็คไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว
ไหม
โอ้ไม่เราตาย
เอ้า ทำไมอ่ะ
หรือว่าเราไม่รู้ว่ามันนั่นไปแล้วก็ไม่รู้
แล้วผมเดี๋ยวผมจะเล่าผมจะบอกเรื่องบอกเกี่ยวกับผีก่อนนะ จะได้เข้าใจหน่อย
ถ้าเสียงเพลงดังก็ผมคือตอนผมอัดอ่ะผมไม่รู้ว่าถ้าผมไปตัดแล้วเสียงเพลงในเกมดอมันจะดังขนาดไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไป
แล้วก็ตัวที่คุณเคยเจอมาแล้วก็คือห้องที่มันเป็นห้องโถงยาวๆอ่ะ
อ๋อ
ไอตัวนั้นอ่ะคุณ คือตอนแรกคุณต้องวิ่งวิ่งวิ่งไปก่อนเลยแล้วมันสามารถมาตัดหน้าคุณได้ มันจะเป็นตัวที่มีสองตาไอ้ที่มันแบบเยลลี่เยลลี่อ่ะ
โอเคนี่ประตู4
อันนี้คือกุญแจป่ะมันมีห้องโอเค
ต่อไป
กุญแจแล้ว
โอเคเจอแล้วนะ
ที่ไหนอ่ะ
นี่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  ไปกันต่อเลย ตอนนี้ฝนตกด้วย
ตั้งใจจะอ่านเอาไทยอาไทยมาด้วย
แต่ว่าไทยไม่ว่างั้นก็ไม่เป็นไร ไปกันต่อ
ไอ้ไทยอยู่ผมช่วยแบบคุณ
ต่อไป
เจอแล้ววางโดดๆอยู่หน้าห้องเลย
จริง ไป
เอาครับ
วันนี้เอาให้ถึงสักประตูอะไรดี 20 มะ
20ก็บุญละ เฮ้ยมีอายห้ามอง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 มัน ห้ามมองอย่ามองมันก้มพื้นก็ได้หรือห้ามมอง
เราเงยหน้า
เงยหน้าขึ้นก็ได้ มันถามอะไรปะ
โอ้เอฟเฟกต์เกมนี้เหมือนจริงมากเลย
ไอตัว
บอกเงยหน้ามันก็เงยหน้าจริง
นั้นห้ามคุณห้ามมองมันไม่งั้นเพื่อนคุณจะลดรัว
ตอนนี้ประตูแล้วละ
ตัวที่ประมาณ10 กว่า
ถ้าถึงประตู 20 ก็ นั่นแหละ จบคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปยาวเกิน คือไอ้ Blox Fruits EP 2อ่ะ มันตอนแรกคลิปมัน 28 นาที แล้วผมไปตัดให้มันเหลือ 9 นาที แบบ คือตอนอัพโหลดอย่างนาน อัพโหลดประมาณ 20 นาที
ผมเจอกุญแจแล้ว
โอเค กุญแจรถ
วางโดดๆอยู่ข้างเตียง
กุญแจรถ กุญแจรถ
ซิ่งกัน
ประตู 13 อะเมื่อกี้ ไม่ได้มอง
เฮ้ยเหมือนไฟกระพริบนะ
อ๋อ โอเค อุ้ย โอเค
เสียงดังใช่ไหม
ออกได้เลยนะ
ออกได้เลยออกได้เลย
โอเค
อย่าโดนมันถีบเลยจะโดนไฮ
นี่คือประตูที่ 14 นะครับผม
เฮ้ยผมเดินช้าจังเลย
ไป
เดินช้ามากเลย
น่ากลัว
ผมมีไฟแช็ก
เปิดไฟแช็กปึ้ง ตอนนี้หมอแจ็คกำลังจะแบบสโมเกอร์นะ
คนเป็นสโมกเกอร์นี่นะ
อุ้ย
ไม่โดนกัดหรอ
อ๋อ
โดนกัดหรือว่าอะไร
ไม่โดน ไม่โดน
ได้ยินเสียงจำไว้ว่าต้องมองโทษร่างกาย
ไป
มันมีปรสิตตัวหนึ่งมาเกาะ เฮ้ยมันมีไฟแช็กให้คุณเก็บไฟแช็กด้วยนะ
นี่คือพลาสเตอร์หรือไฟแช็ก ไฟแช็กอ๋อ
คุณเลื่อนรถหรือเปล่า
ฮะ
พลาสเตอร์ครับเก็บพลาสเตอร์
เอาเก็บพลาสเตอร์เหรอ ไหนพลาสเตอร์อ๋อโอเค
ใช่เก็บพลาสเตอร์
เดี๋ยวคือยังไงเนี่ยอ่ะกด ไม่ละไม่รู้ ตอนนี้ผมมีไฟแช็กมาแล้วนะครับผมจุดได้
จริงๆผมก็มีไฟแช็ก
นี่ไงไฟแช็กเนี่ยไม่ใช่กุญแจอะ
เฮ้ยจะถึงใกล้ถึงที่ห้องที่20 แล้ว
นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเราได้กุญแจละ
นั่นเถอะก็เลย
แล้วประเด็นคือเราไม่รู้ว่านี่มันอยู่ไหน โอเค
ห้องปิดอีกแล้วห้องไฟ
โอ้ ตอนนี้เปิดไฟแช็กก่อนเปิดไฟแช็ก ตอนนี้เปิดไฟแช็กก่อนนะครับไม่งั้นมืดมาก ก็ไม่ได้มืดขนาดนั้นหรอก
ว้าว
โอ้ประตู18แล้ว
ตกใจหมดเลย
ตอนนี้ต้องผ่านประตู 18มาแล้วนะครับแบบสู้ชีวิตมาก
พัตเตอร์ วิธีจะมาหรือเปล่า
โอ้ยเดี๋ยวมือไหม้ปิดไฟแช็กก่อน
ปิดก่อนเปลืองเปลือง เฮ้ยถึงห้องที่20แล้วเว้ย
เอาจริง เฮ้ยอันนี้ประตู19แล้วนะครับแล้วก็ประตู20และก็วันนี้
ปิดไฟ ด้วย
commission ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร
โอ้โห
mission complete mission complete โอเคแล้วในวันนี้เราก็ได้มาเล่นเกม Doors นะครับกับเพื่อนผมที่ชื่อว่า Midnight Man หรือว่าแคนหรือว่าหมอแจ็คนะครับเรียกชื่ออะไรก็ได้
หรือเรียกเดือดได้ก็ได้นะ
เรียกเดอเด้งด้างเดอเด้งด้างเดอเดอเดี่ยงด้างช่างมันจะเลือกเลยเรียกอะไรก็เรียกนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง BoonpieTV ด้วยนะครับผมอยากให้ผมเล่นแบบอะไรคอมเมนต์มานะครับแล้วคลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ
ได้ครับ ได้ครับแล้วก็อย่าลืมเข้า Discord ของบุญด้วยนะ
ใช่ครับเข้า Discord บุญปีนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป
ครับและอย่าลืมกดติดตามด้วยครับ
ไปละ โอเคไปละ
บาย
อุ้ยโอ้ jump scare รอบนึง